เฮ้ย ชึบ ตัวเป็นไงเลยพุ่นน่ะพี่น้องจ๋า พุ่นน่ะ เขียวปัดเลยนะเถอะเนาะ
ตัวสวย
อุ้ยตัวเบลอเลย ดีดิเห็นบ่ลูก อุ้ยบ่ได้เท่าบ่ได้ อุ้ย ตัวนี้มันขึ้นเลื่อนๆเลยนี่ เนี่ย
โอ้โห
ขอจับขอจับ
อุ้ย อุ้ยเอาดิเอาดิเราเคี้ยวดิ
พอดีน้องเขี้ยว โอ้ยบอกบ่เห็นเนาะเมื่อกี้นี่เนาะได้กุ้งเสยมันบ่ คุณน่ะต้องไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็หลายอยู่คน หอยทั้งหอยทั้งปู เนาะบ่ต้อมเนาะคนน่ะ
จ้ามีแต่ตัวสวย
น้องคิวจะดู มันนี่
เอาล้าง
ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวต้อม ออนิวชาแนลเนี่ยเด้อจ้าพี่น้อง แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเหือนำเด้อจ้า
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าสุขุสุคนจ้าทั้ง FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้าพี่น้องจ้า พากันมาหาปูเด้อจ้าพี่น้องกับบ่าวต้อม มากับลูกๆนำจ้า กับลูกกับหลาน ปูน บ่าวต้อมเด้อเป็นไงเท้า มีปะ
ไหน
นั่นน่ะตัวใหญ่เลย
นี่นี่ มาถ่ายดิ
จ้าพี่น้อง
คีบมาคีบเลยคีบเลย
ตัวเบลอเลย เอาตัวเลขแหกมาเลยจ้ะพี่น้องโอ้ยสองสาม เอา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 
ตัวนี้อยู่ไหน
เห็นไหมนะเอาคิด บ่ทัน ที่ได้ลูกตัวปูนะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เออนี่ให้ดิตัวเก่งอีนั่นเห็นบ่ ให้ดิเอาคิดบ่
หันกันเดียว
ถ่ายเนี่ยบ่ถ่ายแน่เด้อจ้าพี่น้อง ตอนลือบ่ได้ถ่ายได้อจ้าพี่น้องตัวว่าไง ว่าอะไรเถอะ เอาไป
กระปู
เอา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 เร็วๆลูกกินเด้อ อยู่ใส่ตัวว่าไงอยู่ใส่เท้า
หลังข้างหลังข้างหลังลูกข้างหลัง
เราจะคีบลูก
ได้ยังลูกปะ
อ่ะลูกเอาอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
เอาลงปะ โอ้
เฮ้ยมียังได้กันหอยพ่อ เร็วๆเร็วว้ายพูดแบบเจ็บว้าย ไหนวะ ตัวเป็นไงลูกเร็วเร็ว
เอาซ่อน
ไหนอะ บ่ทัน นี่บ่นี่บ่นี่บ่ ชุบน่ะเด้ฮะเด้
โอ้ยนี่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 
เอามามามา
ไหนวะ
นี่ ดิ
กุ้งโหสะออนกุ้งดิ
เดี๋ยวเขาคาบอยู่เท่า
ไหนกุ้งอ่ะไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่ๆเมื่อกี้นี่
ได้ตัวนึงเลย นี่ มานี่เดี๋ยวน้องปะเดี๋ยว นี่เบิ่งน้องเที่ยว ค่ะพี่ให้น้องคุณเบิ่งเห็นปะ ได้ เนี่ยอุ้ยอุ้ยเอาลงแล้ว เกือบนี่ดิตัวนี้ ตัวที่สามนี่จะได้กุ้ง นี่เห็นบอกกุ้งตัวใหญ่
กุ้ง อ๋อ
อันนี้ปลาเนี่ย เอาปล่อย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไป
เราไม่กิน
บอกเข่าป้ามีแต่กุ้งอันนี้
กุ้งตัวใหญ่
ป้า
กุ้งตัวใหญ่ กุ้งตัวใหญ่
ตัวน้อยตัวใหญ่เท่าไว้พุ่นน่ะ เอาตัวใหญ่เนาะ ตัวน้อยค่อยมา
เอาซ่อน
พอดี น้องเที่ยว บอกเห็นเนาะเมื่อกี้นี่เนาะได้กุ้งเสยมันบ่ คุณน่ะตัวใหญ่เดี๋ยวไปหาพ่อไปหาพ่อไปหาเขาบ่ได้พ่อมึง
นี่นี่นี่ น้ำขุ่นน้ำขุ่นน้ำขุ่น
น้ำขุ่นน้องป้าถอย
น้ำขุ่นน้ำขุ่นนี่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 
ซ้อนตี
นู่นนู่นนู่นเที่ยวนี่นี่นี่เที่ยว
ตัวเบลอเลย ดิเห็นบ่ลูก อุ้ยบ่ได้เท่าบ่ได้ ยังลูก
เถ่า ไหนน้องปลาน้องปลาเป็นไร
น้ำเต็มเต็ม โอ้ข้างในข้างใน เดี๋ยว ที่ไหน นี่ โอ้ย
ได้ไหม
ไปฝั่งคุณ โอ้ย ตัวนี้มันขึ้นเลื่อนๆเลยเนี่ย เนี่ย เฮ้ย ชึบ ตัวเป็นไงเลยคุณน่ะพี่น้องจ๊ะ คุณน่ะ เขียวปัดเลยนะเถอะเนาะ
ตัวสวย
นี่นะ ชึบ บัดโอ้ย ล่อเลยมา
ไอ้ที่ทับไปแล้วทับไปแล้วทับไปแล้วไอ้หินทับไปแล้ว
ตัวเป็นไงเลยคุณน่ะพี่น้องจ๊ะ ตัวเบลอเลยเขียวปัดเลย
ตัว
ไหนวะ น้องปลาบ่เห็นดอกบ่เห็น บ่มี
อีกฝั่งนึงนู่น
แล้วข้างหลังพูด
ไปไหนนะโอ้ย โอ้ย
โอ้ย อื้อหือพุ่นน่ะตัวใหญ่เลยเขียวปัดเลย มีไหมไม่เห็น
วาย
ไม่มี
โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย
ให้
นี่นี่ไปนู่นแล้วไปนู่นนี่
เขียวให้
นี่
นู่น
นี่
ถอยถอยอยู่ไหน
ต้นเลย
บ่เห็นเท่า ว้าย
ปลาไหล
ปลาไหลนี่ เอา
นี่
นี่ นี่ นี่
นี่ แถวนี้นี่ นี่ นี่เขียวฟัดเลยนี่ นี่
ไหนว่าไปไหนนั่น
เอาดิ เห็นบ่นี่น้องเขียว
เนี่ย เนี่ย ปลาไหล
คุณว่ะ ป๊าด อื้อหือ ตัวเบ้อเร่อเลย โอ้ หลังจะมีบ่เลย ชึบ เอ้า บ่มีครับ
บ่มี
กึ๊บ น่า เห็นบ่ ฝีมือไป คุณลูกไป
หนึ่ง สอง
ฮึบ เออ หอยแครงบิด เอ้า
ตกลงกันก่อน ไผสิเอาตัวไหน มาเด็ก มาเด็ก
มีไหม
มาเด็ก เจอแล้ว
ที่ไหนน้อง
ไหน น้องกินพี่ต้อม
คีบเลยลูก
คีบเลยดิ
น้องไปอย่าบัง
ใส่แล้ว ไปใส่แล้ว
เห็นไหมลูก
มาดิ
ไหน
นี่ เอาออก เอาไปได้ เดี๋ยว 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 แถวตีนเจ้าเลย เอาดิ ป๊าด คุณน่ะ อุ้ย คุณน่ะ อุ้ย ดีนะ ยังเอาสวิงมานะเฮ้ยเนาะ
นี่ หอยแครงบิด
โอเคแน่เนาะ
หลายบาท สวยสวย
หอยเหรอ ไหน เป็นไหมล่ะลูก เป็น เป็น
จะไปจากทางนู้น ทางนี้
เป็นมัดเลย
ไป สไปเดอร์แมน
อุ้ย ขี้บ่ถึก โอ้ย ปานเล่นกับปูบาดนี่
ตัวใหญ่เลย
ตัวใหญ่ โอ้โห
ขอจับ ขอจับ
อุ้ย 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 เอาดิ เอาดิ เราเคี้ยวดิ โอ้โห ทำไมไม่โชว์ก่อน
เห็นแล้ว ตัวใหญ่มาก โอ้โห
มีตัวเดียวป่ะเฮ้ย
ไม่รู้
ตัวเดียวไหม
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ใช่ว่าอยู่ในบักเขียว บักอาหารบอก บักนนบอก
เสี่ยว เสี่ยว มีหอย ตัวใหญ่บ่
โอ้ ตัวใหญ่มากเลย
หอยแครงบิด
ไปเลย ไม่ต้องบอก
เอาเคี้ยว
หอยแมงภู่
เฮ้ยเฮ้ยพอมีเฮ้ย เจ้ายกคนนกเขาสิบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหอยแมงภู่ก่อน เนี่ยโอ้ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง
ดี
โอ้เราเสียวตีนเหลือเกินเลยตัวนี้
นี่คือปลาฉลามนี่เฮ้ย
ลูกไปแล้วไปแล้วโอ้เข้าแล้วโอ้กูเหยียบอะไรไม่รู้
ปลาฉลามกัด
มีเบย
มีเลยสองสามตัวเอาสวิงมาซ่อนเลย
มานี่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 
น้องปลาหนี
ถอยถอยลูกถอยไป ยกเอ้ย
หนีบเลยคิ้วหนีบหนีบ
นี่
นี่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 คิ้วดิคิ้วคิ้วคิ้ว
เร็วแล้ว
อันนี้นี่ลูกปลานี่ นี่ปู
เอาไหมเอาไหม เทียบขึ้นมา เทียบขึ้นมา
ไม่ใช่
ปลา เห็นปลาหรือเปล่า
เห็นอยู่
อันนี้นี่นี่ตัวไปเลย
โอ้ย
กี่ตัว
ตัวเดียว
น้องบอกเลยตัวนี้มี
ปลาระวังกล้องตกน้ำเด้อ เดี๋ยวเด้อ
ก็ ไม่รู้มีป่ะ
ไม่เห็นปะ
เรา
เล่าเลย
เรา นี่นี่เอาตี
กัดเอาหนี
เราสวิงไปไหนแล้ว
ข้างในข้างใน เอาน่ะเอาน่ะแม่น้องเขียว
เดี๋ยวเพิ่งเอาลงก่อนนี่มีหอย เดี๋ยวเพิ่งเอาลงก่อนมีหอย
นี่นี่นี่ช่วย
ตัวใหญ่ขนาดนู้น ยัง
โอ้
ยังนี่
ไม่มีปัญญาเอาเลยเรา
นี่ หอยแล้วพ่อมา
อะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ย
หอยแมงภู่
ปลาชื่อหน่วยใหญ่แท้ เกินไป
ไป
เดี๋ยวปลา อย่าลงน้ำติ คุณน่ะ มีการหนีบเลยคุณน่ะ คุณ เอาไปไหนเลยน่าเห็นบ่
สองตัว
เออ คุณน่ะ ลงคุณน่ะโอ๊ยโอ๊ยไม่ได้ลงง่ายๆเด้อตัวนี้
เอาล้างเลยสลุง ล้างแล้วก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่เนาะสลุงเนาะวันนี้เนาะ
พอได้กิน
เฮ้ย เกือบเต็มถัง คุณน่ะ จะยังว่าบ่หลายอยู่คุณ คุณน่ะ ยังว่าบ่หลายอยู่คุณ หอยทั้งหอยทั้งปู เนาะบ่ต้อมเนาะคุณน่ะ
จ้ามีแต่ตัวสวย
น้องคิวจะดู
เดี๋ยวตก
มันหนีบ
เอาล้างเลยลูก
เอา
ล้างเลยสลุง
เอาน้องคิวถือกันลูก คุณน่ะยังว่าบ่หลายอยู่ นี่ก็โตใหญ่ๆนี่ตีน้องฟ้าถอยถอย
น้องป้าถอยก่อนลูก
อ่ะอีกคิวมาพี่
มาขึ้นมาข้างบน
หนึ่งสอง หล่นแล้ว
ปูเหรอ
หล่นแล้ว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 
เอาแล้ว
น้องปลาหนีบเด้อลูก
ถอยเต้
มันหนีบ
นี่กุ้ง
ทั้งกุ้งทั้งปู
สาวลุงไปซ้อนกุ้งไม่ได้ไปถ่ายพี่น้อง
จะกุ้งจะปูตัวนี้ก็ได้ไปพอได้ก้อยนี่ละ
ไป
อย่าเฮ็ดลูกไป
ตัวเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามให้บ่าวต้อมออนิวชาแนลด้วยนะครับผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยพี่น้อง วันนี้บ่าวต้อมกับสาวลุงต้องขอตัวลาไปก่อนครับเราชมคลิปหน้านี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า FC ใหม่ FC เก่า FC ในประเทศและต่างประเทศจ้า
น้องคิว น้องปลา ไป ลาแล้วพี่น้อง
เอา
แล้วเจอกันใหม่พี่น้อง
เอาใส่แต่
ติดตามชมคลิปหน้า วันนี้อยู่ที่แหลมสัก ตำบลแหลมสักอำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่พี่น้อง